คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับกับเลขธูปเหรียญหลวงปู่บุญชุ่มนะครับที่แอดมินได้บูชามานะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องนะครับได้มีความโชคดีนะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับเหรียญหลวงปู่บุญชุ่มนะครับ แนวทางนะครับออกสี่หนึ่งห้านะครับหวยลาวพัฒนานะครับเลขธูปเหรียญปู่บุญชุ่มออก หกห้าหนึ่งนะครับก็เข้าเกียบเข้าโต๊ดนะครับผมก็เข้าสองตัวบนบนนะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องได้มีความโชคดีนะครับก็ได้คอมเมนต์มาทางไลน์นะครับได้คุยทางไลน์ว่าอยากได้เลขธูปหลวงปู่บุญชุ่มนะครับแอดมินก็จะจุดขอโชคให้ต่องวดนะครับก็มาลุ้นๆกันนะครับสำหรับเลขธูปเหรียญหลวงปู่บุญชุ่มนะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนางวดนี้นะครับผมเข้าเยอะเลยทีเดียวนะครับเลขสูตรของแอดมินก็เข้านะครับผมเลขลับก็เข้านะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวแอดมินก็ให้วิ่งอยู่ที่ห้าก็มาเต็มๆเลยนะครับงวดนี้ปังมากเลยนะครับปู่ก็เข้าหลายปู่นะครับ เข้าทั้งเลขลับสายด่วนนะครับเรื่องรูปหลวงพ่อรวยนะครับผมก็เข้าปีเสียแม่น้ำหนึ่งก็เข้านะครับเพชรตาแมวก็เข้านะครับผมหรือว่าลกแมวนะครับที่แอดมินได้มานะครับผม ครับผมก็มาลุ้นกันนะครับสำหรับเลขธูปเหรียญหลวงปู่บุญชุ่มนะครับแอดมินก็จะจุดขอโชคต่องวดให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมนะครับ ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปเหรียญหลวงปู่บุญชุ่มนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับสำหรับเลขธูปนะครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดานะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสัง เทวยสัง พรหมยสัง มหาพรหมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริยสะยสัง มหาปุริยสะยสัง จักรวัตติยสัง มหาจักรวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิวิชาจารณยสัง สัพพโลกาจริยายนะสัง สัพพโลกาจริยายนะสัง เอเตนะ ยะเสนะ เอเตนะ สัจวะจเนนะ มะมะสุวัตถิโหนตุไมหัง สวาหายะ นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยะทีทัง หุรูหุรู สวาหายะ สาธุ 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 ขอบุญบารมีหลวงปู่บุญชุ่ม ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดมาในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชค มีลาภต่องวดกับเลขธูปเหรียญหลวงปู่บุญชุ่มทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับผมสำหรับเลขธูปเหรียญหลวงปู่บุญชุ่มนะครับ แอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับ ให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับ ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมเลขธูปเหรียญหลวงปู่บุญชุ่มก็สุดแล้วนะครับผม ก็ขอบุญบารมีหลวงปู่บุญชุ่มถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลให้รูปเลขธูปที่ออกมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภต่องวดกับเลขธูปเหรียญหลวงปู่บุญชุ่มทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปก็สุดแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ความคิดเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคมีลาภกับตัวเลขแนวทางที่ท่านเห็นนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับเผื่อมีโชคมีลาภกับแอดมินก็ไปรับชมตัวเลขที่แอดมินเห็นได้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปเหรียญหลวงปู่บุญชุ่มนะครับก่อนจะออกไปแอดมินก็ฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับถ้าชอบก็กดแชร์นะครับให้แอดมินด้วยนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบแนวทางนะครับเลขธูปเหรียญหลวงปู่บุญชุ่มนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านมีความโชคดีต่องวดนะครับกับเลขธูปเหรียญหลวงปู่บุญชุ่มทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ